สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ สามารถโฉมสะอาด นะครับ วันนี้มาดู Sony W555 นะครับ25เลย ตัวนี้ยังใช้งานได้ ขยาย วิทยุ พอได้แต่ไม่บล็อกคลื่นนะครับ เทปแดง2หน้าหน้า A หน้า B นะครับ CD แผ่นก็ออกได้แต่ไม่อ่านแผ่นนะครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านฟังก์ชันหน้าจอ ครับ ปุ่มสไลด์ยังใช้งานได้ดีนะครับ ปุ่มสไลด์ได้ดีนะครับ ระบบปัด ฮะ ปัดแล้วเปิดครับ ยังใช้งานได้ดีครับ วอลลุ่มใช้งานได้ดีนะ ตัวนี้เล่นเทปได้นะครับ ทั้งสองหน้า เดี๋ยวลองฟังเสียงเทปหน้า A นะครับ
จ้าก็ไม่เชื่อว่าไม่มีแฟน องค์พระขุนแผนมาพูดฉันก็ไม่เชื่อ เชื่อยากจะตายผู้ชายพายเรือ เจอแต่พวกเสือ เสือกินฟรี ที่ว่ายังโสดโสดกี่เปอร์เซ็นต์ ที่เคยได้เห็นเป็นโสดแทนด้วยลูกสีเจ้าบทเจ้ากลอนอ้อนเทศสตรี หนุ่มสมัยนี้หัวใจมีติงเจอสาวก็แจกน้ำบัตร แล้วก็นัดนั่งพัตตาคารคนจีนถ้าเธอดูก็ หอกล้อลุงยินทำไมชอบปีนข้ามสิงคอสี หน้าตาก็หล่อยี่ห้อเพลย์บอยผู้หญิงเป็นร้อยคงวุ่นใช่ไหมคุณพี่ มานั่งหน้าแบนบอกแฟนไม่มี หนุ่มสมัยนี้มุสาวาทาเว
ครับ หน้า A ครับ ตอนนี้มาลองหน้า B นะครับ
เชื่อผมเถอะนะว่าไม่มีแฟนไหวพระขุนแผนแล้วไม่กล้าพูดเล่น เจอสาวเดินเดี่ยวแล้วยังเกี่ยวไม่เป็น ไม่น่าจะเห็น ผมเป็นเสือนารี ก็ผมเป็นโสดโสดอยู่จริงๆยังผู้หญิงไม่กล้าสูงสิงเลยนี่เพิ่งแตกเนื้อหนุ่มมาไม่กี่ปี ยังนอนกลัวผีเลยไม่กล้ามีแฟน ไปไหนต้องไป เขามีอะไรกันแล้ว สิ้นแววเสียแล้วหัวใจของเรา สมองเบลอ
ครับเทปเล่นได้ทั้งสองหน้านะครับหน้า A หน้า B ออโต้นะครับ มาดูทางด้าน ตู้ลำโพงนะครับ ถอดหน้ากากออกแล้ว สภาพด้านหน้า สภาพสวยนะครับ ดอกสวยเลยไม่ผุไม่บวมนะไม่ขาด ด้านหลังครับ ช่องลมดูด้านนี้นะครับด้านหลังนะสภาพสวยครับ ไม่ผุไม่บวมนะ สภาพค่อนข้างใหม่นะครับ ทั้งสองตู้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นะสภาพสวยนะครับ ดอก ไม่ขาดเลยนะครับ สภาพใหม่มาก ด้านหลังครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ใหม่กิ๊บเลย ครับ CD แผ่นเข้าออกได้นะครับ ยังหมุนอยู่ <laughs> ไม่อ่านแผ่นนะ หมุนคล่องแล้วครับ แต่ไม่อ่านแผ่นนะครับ เดี๋ยวมาลองต่อพ่วงโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้เสียบได้ทั้งสองช่องทั้งสองด้านนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลัง เดี๋ยวลองมาเสียบสาย ต่อพ่วงโทรศัพท์นะครับ เสียบทางด้านนี้ก็ได้ครับ หรือจะเสียบทางด้านหลัง ก็ได้นะ มาลองฟังเสียงจาก โทรศัพท์นะครับ เสียงเบสหนักแน่นเลยครับชุดนี้ W555 นะครับ ถ้าเสียบจากด้านหน้าไปที่โหมด วิดีโอ2นะครับ ถ้าเสียบจากด้านหลังต้องไปที่วิดีโอ1นะครับ นะ วิดีโอ2ครับเสียบจากด้านหน้า
คิดมาอุราช้ำหนัก ผัวรักไม่เคยส่งเงิน รู้ข่าวปวดร้าวเหลือเกิน เมื่อรู้ว่าเงินไม่มาถึงเมีย พ่อแม่ผัวรับเต็มที่ รับเงินจากพี่ที่ซาอุดีอาระเบีย ส่งมาให้ใช้กันนัวเนีย ส่วนลูกเมียนั่งเลียน้ำตา
กล้องไก่เลยเด้อ
ก่อนไปใช้เงินเป็นก้อน
ลง YouTube
ที่นาดอนก็เป็นของภรรยา
ลง YouTube
เอาไปจำนองค่าประกันนายหน้า พอได้เหินฟ้าก็ทำท่าลืมเมีย
เสียใจเด้อกแพ้แตกแรงพี่บ่น่ากันแกง กันแกงไงเมียเศร้าเก้ามอง พ่อแม่น้องห้องไล่เมียหนีตั้งลูกเคยอับปีไล่หนีสู่แรงสาว แกไม่ตกก็คือหัวอกผู้เป็นเมีย เรื่องในเสียก็ว่าแต่เมียซาอุ สิ่งทำดีทำไมไม่มีใครรู้ เมียซาอุไม่ได้ชั่วทุกคน ที่เขาชั่วเนื่องผัวไม่กลับมา คอยตั้งตาไม่เห็นผัวมาหาตน สาภายหลังแทบคลั่งในกำมลว่าผัวของตนมีเมียน้อยคอยรอ หูแล้วทอ แล้วทอแทบสิบ่ยังเหลือ นี่คือหัวอกเมียแม่นบ่มีไผหู
ครับ เสียงเบสหนักแน่นนะครับตัวนี้ ท่านใดสนใจสินค้าเราแถมลำโพงบลูทูธนะฮะ ตัวรับสัญญาณนะครับ พร้อมสาย AV 1เส้นนะครับ แถมให้ไปเลยครับ W555 ครับ เสียงเพราะนุ่มใสนะครับ ขยายวิทยุรับขึ้น ได้แต่ไม่ค่อยบล็อกขึ้นนะครับ ซีดีแผ่นเข้าออกได้แต่ไม่อ่านแผ่น นะครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตาม นะครับ สวัสดีครับ